หากใครสนใจคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ อย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ @lnw888 ท่านก็จะได้คู่บอลที่เข้าสูตรของเทพวิเคราะห์เราอีกหลายคู่ แต่จะเป็นคู่บอลที่เข้าสูตรเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้นนะครับ วันนี้เราก็มีคู่บอลไฮไลท์ของวันที่ 18 กุมภาพันธ์มาฝากกันนะครับ คู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างเวสเทิร์นซิดนีย์เจอกับเพิร์ธกอรี่ก่อนจะหมดเวลาครึ่งแรกก็เป็นเวสเทิร์นซิดนีย์ยิงเข้าไปในนาทีที่ 14 จบสกอร์เพียง 1 ลูกเท่านั้นนะครับ คู่ที่ 2 เป็นการเจอกันระหว่างอัชชาจาเจอกับอัชดาฟา คู่นี้มีสกอร์เกิดขึ้น 2 ลูกนะครับ โดยลูกแรกเกิดจากอัชจาฟายิงเข้าไปในนาทีที่ 32 ต่อมาอัชดาฟาก็ยิงตามตีเสมอมานาทีที่ 42 จบครึ่งแรกเสมอกันที่ 1 ประตูต่อ 1 คู่ที่ 3 เป็นการเจอกันระหว่างมอสตาวูแมนเจอกับสโลวาเกียวูแมนนะครับ ก็เป็นสโลวาเกียยิงเข้าไป 2 ลูกนะครับ จบครึ่งแรกสโลวาเกียนำไป 2 ประตูนะครับผม คู่ต่อมาเป็นการเจอกันระหว่างอันจาซีราเจอกับบานิยาสก็เป็นอันจาซีรายิงเข้าไปในนาทีที่ 9และนาทีที่ 14 ก่อนได้บานิยัสตามมายิงตีตื้นขึ้นมาในนาทีที่ 41 จบครึ่งแรกนำไปก่อน 2 ประตูต่อ 1 คู่สุดท้ายเป็นการเจอกันระหว่างซิกเคอร์บอลเจอกับโคดิ้งก็เป็นซิกเคอร์บอลยิงเข้าไป 2 ประตู โดยลูกแรกเกิดขึ้นในนาทีที่ 18 และลูกที่ 2 ในนาทีที่ 28 ก็ย้ำนะครับนี่เป็นเพียงคู่บอลที่เข้าสูตรแค่บางส่วนของเทพวิเคราะห์เรานะครับ หากใครอยากได้คู่บอลแบบเต็มๆเข้าสูตรแบบแม่นๆ ก็อย่าลืมแอดกันมาได้ที่ Line @silnw888 นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เรายังมีโปรโมชั่นดีๆให้ทุกคนอยู่ จากปกติสมัครเข้ามาในราคา 899 บาท แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 499 บาท ท่านก็จะได้คู่บอลเข้าสูตรมากมาย ให้ไปได้สนุกกัน ลดความเสี่ยงกันนะครับ ก็ขอฝากไว้ครับ อย่าลืมสมัครกันมาได้ที่ @silnw888 นะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน